ผมนะครับเนาะก็เลยมาปลูกไม่เนะาะเพราะว่าจะเป็นซากนะครับอย่างหน้ากับพยุงนะครับเนาะเพื่อที่ต้องการไม้อย่างหน้าเนะับเพื่อที่จะต้องการนะครับเนาะไม้ซากก็ไม่พยุงเนาะที่มีคนปลูกมาแล้วเพราะว่าจะเป็นพอเหลี่ยมบุรจนทาที่เห็ดมานะครับเนาะเพิ่นตัดไม่พยุงมาเห็ดสองเฮียนตัวละสามแสนมีค้นไปไห่เลือก,กะานะครับเนาะของดรสเตสมยัย นะครับเ no. นออาเพิ่นนะครับเนอปลูกไม่ซักด้วยเงานะครับเนอเงาแล้ววักี่บาทดอกบาทสองบาทเนอครับเนอ่านไปแค่สามสิบปีแล้วก็มีมูลาค่าของอเงาซักเนอครับเ no. นอยู่ที่ประมาณสามหมื่น 30, กว่าบาทสี่หมื่นแปรรูปกับเท่าโตหกหมื่นหรือแปดหมื่นเนอครับเนอเป็นในลักษณะแบบนั้นก็เลยเนอครับเนอเห็ดให้ผมต้อง นะครับมาปลูกไม้นะครับติดหวัวติดสวนไว้นะครับเนาะผมปลูกเริ่มแรกกะไรหนึ่งนะครับเนาะเพราะเราดอกเส็ดๆนะครับเนาะอ่ามีพื้นที่นะครับเนาะเห็ดของหนูแล้วปลูกไม้ทิ้งไว้นิดๆน้อยๆนะครับเนาะลอยก้อนต้นนะครับเหลือกะอ่าลอยก้อนต้นนี่ละนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะบางทีพวกก็ปลูกอีกนะครับเนาะสว่างไล่เนาะเนาะฟังนั่น เนาะปลูกอ Adams, je, ีกซองไรเนาะแล้วก็ข ja ยับมาอีกซองไรอ่ะจะเป็นหาไรแล้วนะครับนาะรวมไปรวมมาจะเป็นหาไรในแล้วในพื้นที่หาไรเนี่ยใส่เวลาประมาณ4ี่ปีข้าวเฮ็ดนะครับนะน้ำซึมบอไซเนาะพอแม่อาจจะบัตเช่นเห็นน้ำแต่ว่าเขาเป็นเด็กรุ่นไม้คนหลุนไม่เนาะครับเนาะกับปลูกไม้ติดหัวติดสวนไว้ปลูกให้เป็นมอระดกเนาะครับเนาะ ต่อไปอายุ40-50ปีตอนนี้เขารับจ้างกินบาว่าจะเป็นเป็นพนักง,งานบริษัทเป็นพนังงานรัฐวิสาหกิจนะครับนอหรือเห็ดหัวนะครับนอทนทำนานะครับนอปลูกอ้อยปลูกมันนะครับนอนเป็นในลักษณะแบบนั้นเขาก็เห็ดกินไปเขากรลับจ้างกินไปเป็นละหมอกละหมองเขา็ก่ากันไปผ่านไปหลังจากนี้20-30ปีเขาอาจจะมีสินทรัพนะครับนอมิต้นไม้ ในพื้นที่ของเฮานะครับต้นละหลักหมืน่นต้นละหลักแสนนะครับเนบาะบ่ว่าจะเป็นไม้พยุงนะครับเนบาะบ่ว่าจะเป็นไม้แต่เคียนอย่างหน้าเอียงกะว่ากันไปปลูกให้เป็นทรัพย์สินเฮาบ่หูดอกว่าเฮาปลูกเฮาจะได้ใส่บ่แต่ท้าบ่ปลูกมันกะบ,บ่มีแนวชิดตอนะครับเนาะแต่ตอนเนี้ยมันละหาลอยมันละพันเฮาไปหาหลับจ้างกินนะครับเนาะเดือนละหมืน่นสองหมืน่นสามหมื่นก็ว่าไปแล้วแต่คนจะได เราบ่าพ่อใส่บ่พ่อกินเนาะครับเนาะเมื่อเขาอายุห้าสิบหกสิบมาแล้วเขาบ่มีแนวคิดต่อบ่มีใหม่ปลา,า,าเขา,าอยากจะกลับมาเฮ็ดเกษตรเบื่ออยากบ่อยากเฮ็ดแล้วรับจาบ้างบ่อยากเฮ็ดแล้วพนักงานทั่วไปเขาสิคิดต่ออีหยังเนาะครับเนาะเขาบ่าปลูกไม่ไว้เนาะครับเนาะ